สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการคูณและการหารน้ำหนักกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเราจะมาเรียนเรื่องการคูณน้ำหนักนะคะ ซึ่งการคูณก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ เรื่องที่เกี่ยวกับการคูณและการหารน้ำหนักนะคะ ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างหน่วย โดยที่สังเกตนะคะนักเรียน เราจะเริ่มคูณที่หน่วยทางขวามือเป็นอันดับแรก นั่นก็คือกรัมนะคะสามร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมคูณห้าได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เริ่มเลยค่ะ ห้าคูณห้าได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ใส่ห้าทดสองไว้ที่หลักสิบนะคะ เสร็จแล้วก็คือนำไปหลักถัดไปก็คือ ห้าคูณเจ็ดนะคะ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ทดสองก็เป็น สามสิบเจ็ด ใช่ไหมคะ ใส่เจ็ดทดสามไว้ที่หลักร้อยค่ะ เสร็จแล้วหลักถัดมาก็คือหลักร้อย ห้าคูณสามได้เท่ากับ สิบห้า ทดอีกสามก็จะเท่ากับ สิบแปด นะคะ อันนี้คือผลคูณในหน่วยของกรัม นั่นก็คือได้ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการคูณที่หน่วยทางซ้ายมือ ในที่นี้ก็คือหน่วยกิโลกรัมนะคะ นั่นก็คือ ห้าคูณเจ็ด ได้เท่ากับ สามสิบห้า ค่ะ แต่ทีนี้มันยังไม่เสร็จนะคะนักเรียน เพราะว่าจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยก็คือหน่วยกรัมและหน่วยกิโลกรัมมาเกี่ยวข้องค่ะ นั่นก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมเนี่ยสามารถตัดทอนโดยที่ หนึ่งพัน กรัมเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมได้ ดังนั้นนะคะเราจึงสามารถตัดทอนหน่วยกรัมนะคะ หนึ่งพัน กรัมเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม เพราะฉะนั้นตัดทอนแล้วก็จะเหลือ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมค่ะ ส่วนหน่วยกิโลกรัมนะคะ จาก สามสิบห้า กิโลกรัมนะคะ บวก หนึ่ง กิโลกรัมที่เพิ่มขึ้นมา จาก สามสิบห้า ก็จะเป็น สามสิบหก กิโลกรัมค่ะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ สามสิบหก กิโลกรัม แปดร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมค่ะนักเรียน ตัวอย่างต่อไปนะคะ จะเป็นเมตริกตันกับกิโลกรัมค่ะ เราจะเริ่มคูณที่หน่วยทางขวามือก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ นั่นก็คือ สองร้อยเก้า กิโลกรัมคูณด้วย หก นะคะ หก คูณ เก้า ที่หลักหน่วย หก เก้า ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบสี่ นะคะ ใส่ สี่ แล้วทด ห้า ไว้ที่หลักสิบนะคะ ถัดมา หก คูณ ศูนย์ ที่หลักสิบ หก คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ นะคะ ดึง ห้า ลงมา เสร็จแล้วตัวสุดท้ายค่ะ หก คูณ สอง ที่หลักร้อย นั่นก็คือ หก สอง สิบสอง นะคะ เพราะฉะนั้นกิโลกรัมก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งพั พันสองร้อยห้าสิบสี่ กิโลกรัมค่ะ ถัดมาก็จะเป็นหน่วยทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็คือเมตริกตันนะคะ ก็คือ หกคูณห้า เท่ากับ สามสิบ ค่ะนักเรียน เสร็จแล้วก็จะเป็นการหาค่าความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างหน่วยกิโลกรัมกับหน่วยเมตริกตันค่ะ ที่หน่วยกิโลกรัมนักเรียนจะเห็นว่ามันมีคำตอบก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ กิโลกรัมใช่ไหมคะ ซึ่ง หนึ่งพัน กิโลกรัมจะเท่ากับ หนึ่ง เมตริกตัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถนำ หนึ่งพัน มาลบออกไปนะคะ ก็จะเหลือ สองร้อยห้าสิบสี่ กิโลกรัมค่ะ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาบวกที่หน่วยเมตริกตันที่เราแปลงได้นะคะ จาก สามสิบ นะคะ ก็บวกกับอีก หนึ่ง เมตริกตัน ก็จะเป็น สามสิบเอ็ด เมตริกตันค่ะ ดังนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ สามสิบเอ็ด เมตริกตัน สองร้อยห้าสิบสี่ กิโลกรัมค่ะนักเรียน เรามาดูที่ตัวอย่างที่สามนะคะ ตอนนี้จะเป็นกิโลกรัมกับขีดนะคะ เราก็จะเริ่มจากหน่วยทางขวามือก็คือขีดก่อน นั่นคือ แปดคูณสองนะคะ แปดคูณสอง ได้ สิบหก ขีดนะคะ ถัดมาก็จะเป็นหน่วยทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็คือกิโลกรัมนั่นเอง นั่นคือ แปดคูณสี่นะคะ แปดคูณสี่ ได้ สามสิบสอง นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาหาเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ ระหว่างขีดกับกิโลกรัมนะคะ สิบ ขีดจะเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม เพราะฉะนั้นตรงนี้มี สิบหก ขีดนะคะ ก็ลบออกไป สิบ ขีดนะคะ สิบหก ลบ สิบ ก็จะเหลือ หก ขีดนะคะ เสร็จแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของกิโลกรัมนะคะ จาก สามสิบสอง กิโลกรัม บวกอีก หนึ่ง ที่ได้มานะคะ ก็จะเป็น สามสิบสาม กิโลกรัมกับอีก หก ขีดค่ะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วเราลองมาฝึกทำแบบฝึกหัดที่หน้า ห้าสิบสี่ และ ห้าสิบห้า พร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ข้อหนึ่งกันก่อนเลยนะคะ ข้อหนึ่งมีหน่วยเป็นกิโลกรัมกับกรัมนะคะ เริ่มจาก เก้า กิโลกรัม หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัม คูณด้วย เจ็ด นะคะ เราก็จะเริ่มคูณที่หน่วยทางด้านขวามือก่อน นั่นก็คือหน่วยกรัมนะคะ เจ็ดคูณห้า ได้ สามสิบห้า ใส่ ห้า ทด สาม ไว้ที่หลักสิบนะคะ ต่อไป เจ็ดคูณแปด นะคะ ได้ ห้าสิบหก นะคะ ทด สาม ก็จะเป็น ห้าสิบเก้า ใส่ เก้า และทด ห้า ไว้ที่หลักร้อยนะคะ ถัดมาก็จะเป็น เจ็ดคูณหนึ่ง ในหลักร้อย เจ็ดคูณหนึ่ง เป็น เจ็ด นะคะ มีตัวทดอีก ห้า นะคะ รวมกันเป็น สิบสอง นะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัม คูณ เจ็ด ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า กรัมค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการคูณทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นหน่วยกิโลกรัม นั่นก็คือ เก้า กิโลกรัมคูณเจ็ดนะคะ เก้า เจ็ด เท่ากับ หกสิบสาม นะคะ เสร็จแล้วก็จะมาหาค่าความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยกรัมและหน่วยกิโลกรัม นั่นก็คือ หนึ่งพัน กรัมเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ ข้อนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า กรัม ลบออกไป หนึ่งพัน กรัม ก็จะเหลือ สองร้อยเก้าสิบห้า กรัมค่ะ เสร็จแล้วตรงหน่วยกิโลกรัมนะคะ จาก หกสิบสาม กิโลกรัม บวกอีก หนึ่ง กิโลกรัม ก็จะกลายเป็น หกสิบสี่ กิโลกรัมค่ะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ หกสิบสี่ กิโลกรัม สองร้อยเก้าสิบห้า กรัมค่ะ ถัดมาเป็นข้อที่สองนะคะ หน่วยจะเป็นกิโลกรัมกับขีดค่ะ เริ่มจากหน่วยทางขวามือนั่นก็คือ สี่ ขีดคูณหกนะคะ หก คูณสี่ ได้ ยี่สิบสี่ ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นหน่วยทางด้านซ้ายมือนั่นก็คือกิโลกรัมนะคะ สามสิบสอง กิโลกรัมคูณหกนะคะ หก คูณสอง ได้ สิบสอง ใส่สอง ทดหนึ่ง ไว้ที่หลักสิบนะคะ เสร็จแล้ว หก คูณสาม ที่หลักสิบ ก็จะได้เท่ากับ หก สามสิบแปด บวกตัวทดอีกหนึ่ง ก็จะเป็น สิบเก้า นะคะ ก็จะได้คำตอบคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลกรัม ยี่สิบสี่ ขีดค่ะ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาหาความสัมพันธ์ระหว่างกิโลกรัมกับขีดนะคะ ข้อนี้ สิบ ขีดเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมใช่ไหมคะ ข้อนี้มี ยี่สิบสี่ ขีด เพราะฉะนั้นก็ต้องเอา ยี่สิบ ขีดลบนะคะ ก็จะเท่ากับ สอง กิโลกรัม เพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่ ลบ ยี่สิบ ก็จะเหลือเท่ากับ สี่ ขีดนะคะ ถัดมาก็จะเป็นหน่วยทางด้านซ้ายมือคือกิโลกรัม จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลกรัม บวกกับอีก สอง กิโลกรัม ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโลกรัมค่ะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโลกรัม กับอีก สี่ ขีดค่ะนักเรียน ข้อสาม สิบเก้า กิโลกรัม สาม ขีด คูณกับ เก้า นะคะ เก้า คูณ สาม ขีดนะคะ เก้า คูณ สาม เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เสร็จแล้วก็คูณที่หน่วยกิโลกรัมทางด้านซ้ายมือ นั่นก็คือ เก้า คูณ เก้า ได้ แปดสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นใส่ หนึ่ง และทด แปด ไว้ที่ หนึ่ง ในหลักสิบนะคะ ถัดมา เก้า คูณ หนึ่ง เป็น เก้า ทด แปด นะคะ เป็น สิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม ยี่สิบเจ็ด ขีด เสร็จแล้วนักเรียนก็มาหาความสัมพันธ์นะคะ สิบ ขีด เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ขีดนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบ ขีดเท่ากับ สอง กิโลกรัม นะคะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบเจ็ด ลบ ยี่สิบ ขีดก็จะเท่ากับ เจ็ด ขีดนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาบวกกับตัวข้างหน้านะคะ จาก หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมนะคะ บวกกับที่ได้มานะ อีก สอง กิโลกรัมก็จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลกรัม เจ็ดขีดค่ะนักเรียน ต่อมาข้อที่สี่นะคะ ก็จะเป็นหน่วยตันกับหน่วยกิโลกรัมค่ะ สี่ ตัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม คูณด้วย หก นะคะ เริ่มจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม คูณ หก นะคะ หก คูณ ห้า เท่ากับ สามสิบ นั่นก็คือใส่ ศูนย์ และทด สาม ไว้ที่หลัก สิบ นะคะ ถัดไป หก คูณ เจ็ด ในหลัก สิบ นะคะ หก คูณ เจ็ด ได้ สี่สิบสอง บวกอีก สาม ก็จะเป็น สี่สิบห้า นะคะ ใส่ ห้า และทด สี่ ไว้ที่หลักร้อยนะคะ ต่อไป หก คูณ หนึ่ง ในหลักร้อยนะคะ หก คูณ หนึ่ง เป็น หก และบวกตัวทดอีก สี่ เป็น สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็น หนึ่งพัน กับอีก ห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ ถัดมาจะเป็นหน่วยตันค่ะ สี่ ตันคูณด้วย หก นะคะ สี่ หก เท่ากับ ยี่สิบสี่ ค่ะนักเรียน คำตอบตรงนี้ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ ตันกับอีก หนึ่งพันห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ เสร็จแล้วเราต้องมาหาความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยตันและหน่วยกิโลกรัมนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง ตันเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัมนะคะ ตรงนี้เรามี หนึ่งพันห้าสิบ กิโลกรัม นั่นก็คือลบออกไปก็จะเหลือ ห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ เสร็จแล้วตรงหน่วยตันนะคะ จาก ยี่สิบสี่ ตันนะคะ ก็ต้องบวกเพิ่มไปอีก หนึ่ง ตันนะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบห้า ตัน ห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ ต่อไปก็จะมาถึงข้อ ห้า ข้อสุดท้ายสำหรับการคูณแล้วนะคะ ข้อนี้ก็คือ สอง ตัน สามร้อยเก้า กิโลกรัม คูณด้วย สี่ นะคะ ทีนี้เราก็จะเริ่มคูณที่หน่วยกิโลกรัมก่อน นั่นก็คือ สามร้อยเก้า คูณด้วย สี่ สี่ คูณ เก้า ในหลักหน่วยนะคะ ก็ได้ สามสิบหก ใส่ หก ทด สาม ในหลักสิบ ถัดมา สี่ คูณ ศูนย์ ในหลักสิบนะคะ สี่ คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ นะคะ ดึง สาม ที่เป็นตัวทดลงมา เสร็จแล้วถัดไปก็คือ สี่ คูณ สาม ในหลักร้อยนะคะ ก็คือ สี่ คูณ สาม เป็น สิบสอง ดังนั้น สามร้อยเก้า กิโลกรัม คูณด้วย สี่ ก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก กิโลกรัมค่ะ ถัดมาก็จะเป็นหน่วยทางด้านซ้ายมือนั่นก็คือเมตริกตันหรือตันนะคะ ก็คือ สอง ตันคูณด้วย สี่ นะคะ สี่ คูณ สอง เป็น แปด นะคะ เสร็จแล้วก็ต้องหาความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยตันกับหน่วยกิโลกรัมนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง เมตริกตันจะเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัม ตรงนี้ได้ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก กิโลกรัม ก็ต้องเอาไปลบออกจาก หนึ่งพัน นะคะ ก็จะได้ หนึ่ง เมตริกตันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ หนึ่งพันสอง องร้อยสามสิบหก ก็จะเหลือ สองร้อยสามสิบหก กิโลกรัมนะคะ พอมาถึงหน่วยตันนะ แปด บวกกับอีกหนึ่งเมตริกตันที่ได้มาใหม่นะคะ แปด บวก หนึ่ง ก็จะเป็น เก้า เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะคำตอบของข้อที่ห้าก็คือ เก้า ตันกับอีก สองร้อยสามสิบหก กิโลกรัมค่ะนักเรียน เอาละค่ะ ต่อไปเราลองมาดูการหารน้ำหนักกันบ้างนะคะ การหารน้ำหนักก็ยังคงมีความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยของน้ำหนักเกี่ยวข้องอยู่นะคะนักเรียน เราลองมาดูข้อที่หนึ่งพร้อมกันเลยค่ะ ดูตัวอย่างการหารเกี่ยวกับน้ำหนักกันดีกว่านะคะ ข้อแรกหน่วยเป็นกิโลกรัมกับกรัมค่ะ นั่นก็คือ สาม หาร สิบหก กิโลกรัม หกสิบห้า กรัมนะคะ นั่นก็คือ สิบหก หารด้วย สาม ได้ ห้า นะคะ เพราะ ห้า คูณ สาม ได้ผลลัพธ์ก็คือ สิบห้า เมื่อนำไปลบจาก สิบหก นะคะ สิบหก ลบ สิบห้า ก็จะเหลือเศษ หนึ่ง นะคะ เสร็จแล้วเราต้องนำเศษ หนึ่ง กิโลกรัมที่เหลือเนี่ยไปเปลี่ยนหน่วยให้เป็นกรัมก่อนนะคะ ซึ่งก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพัน กรัมนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอา หนึ่งพัน กรัมเนี่ยบวกกับของเดิม หกสิบห้า กรัม ก็จะเป็น หนึ่งพันหกสิบห้า กรัมค่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยนำมาหารกับ สาม นะคะนักเรียน ไปก็จะเป็นการหารนะคะ นั่นก็คือ หนึ่งพันหกสิบห้า กรัม หารด้วย สาม นะคะ ก็จะเริ่ม สาม หาร สิบ ได้ สาม นะคะ เพราะ สาม คูณ สาม เป็น เก้า ลบออกจาก สิบ ก็จะเหลือเศษ หนึ่ง นำเศษ หนึ่ง ไปไว้ที่หน้าหลัก สิบ นะคะ นั่นก็คือตอนนี้กลายเป็น สิบหก นะคะ สาม หาร สิบหก ได้ ห้า ครั้งนะคะ เพราะ สาม คูณ ห้า ได้ สิบห้า ลบกับ สิบหก ก็จะเหลือเศษ หนึ่ง นำเศษ หนึ่ง ไปไว้ที่หน้า ห้า ที่เป็นหลักหน่วยนะคะ กลายเป็น สิบห้า เสร็จแล้วก็นำ สาม ไปหาร สิบห้า ก็จะได้ ห้า ครั้ง ดังนั้น หนึ่งพันหกสิบห้า หาร สาม ก็จะได้เท่ากับ สามร้อยห้าสิบห้า กรัมค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะคะ ก็คือ ห้า กิโลกรัม สามร้อยห้าสิบห้า กรัมค่ะนักเรียน ถัดมาก็จะเป็นข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือ ยี่สิบห้า กิโลกรัม สองขีดหารด้วยสองนะคะ เราก็จะต้องเริ่มที่หน่วยกิโลกรัมก่อนนะคะ สอง หาร สอง ได้ หนึ่ง ครั้งนะคะ สอง หนึ่ง เป็น สอง นะคะ เสร็จแล้วถัดมา สอง หาร ห้า ได้ สอง ครั้งนะคะ เพราะ สอง คูณ สอง เป็น สี่ นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ยี่สิบห้า กิโลกรัม หาร สอง ก็จะได้ สิบสอง นะคะ สิบสอง คูณ สอง เป็น ยี่สิบสี่ เมื่อนำไปลบออกจาก ยี่สิบห้า ก็จะเหลือเศษหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ต้องนำเศษหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยเปลี่ยนหน่วยให้เป็นขีดนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สิบ ขีดนะคะ ซึ่งต้องนำไปรวมกับของเดิมนะคะ ก็คือ สิบ บวก สอง เท่ากับ สิบสอง ขีดค่ะ เสร็จแล้วค่อยนำสองไปหาร สิบสอง ขีด ก็จะได้ทั้งหมด หก ขีดนะคะ เพราะ สอง คูณ หก ได้เท่ากับ สิบสอง ค่ะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้นะคะ ก็คือ สิบสอง กิโลกรัม กับอีก หก ขีดค่ะนักเรียน ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการหารข้อที่สามนะคะ นั่นก็คือ ห้าสิบเอ็ด เมตริกตันนะคะ กับอีก สองร้อยเก้าสิบหก กิโลกรัม หารด้วย เจ็ด นะคะ เราก็จะเริ่มจากหน่วยทางซ้ายมือก่อน นั่นก็คือ เจ็ด หาร ห้าสิบเอ็ด เมตริกตันนะคะ เจ็ด หาร ห้า ไม่ได้ใส่ ศูนย์ นะคะ เสร็จแล้วนำ ห้า ไปไว้ที่หลักหน่วยนะคะ หนึ่งในหลักหน่วยกลายเป็น ห้าสิบเอ็ด นะคะ เจ็ด หาร ห้าสิบเอ็ด ได้ทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะคะ เพราะ ห้าสิบเอ็ด หาร เจ็ด ได้ เจ็ด นะคะ เจ็ด คูณ เจ็ด เป็น สี่สิบเก้า นะคะ นำ สี่สิบเก้า ไปลบออกจาก ห้าสิบเอ็ด นะคะ ก็จะเหลือเศษ สอง เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปหารที่หน่วยกิโลกรัม แต่ก่อนจะไปหารได้นักเรียนต้องนำเศษสองเนี่ย สอง เมตริกตันนะคะ ไปเปลี่ยนหน่วยให้เป็นกิโลกรัมก่อน ซึ่งก็จะได้เท่ากับ สองพัน กิโลกรัมนะคะ เสร็จแล้วไปรวมกับของเดิมนะคะ นั่นก็คือ สองร้อยเก้าสิบหก ก็จะได้เท่ากับ สองพันสองร้อยเก้าสิบหก กิโลกรัม หารด้วย เจ็ด ค่ะนักเรียน ต่อไปก็จะเป็นหน่วยกิโลกรัมนะคะ นั่นก็คือ สองพันสองร้อยเก้าสิบหก กิโลกรัม หาร เจ็ด นะคะ เจ็ด หาร ยี่สิบสอง ได้ สาม ครั้งนะคะ เพราะ เจ็ด คูณ สาม ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ลบกันแล้วเหลือเศษ หนึ่ง นำเศษ หนึ่ง ไปไว้หน้า เก้า ในหลัก สิบ นะคะ ก็จะกลายเป็น สิบเก้า เสร็จแล้วนำ เจ็ด ไปหาร สิบเก้า ได้ สอง ครั้งนะคะ เจ็ด คูณ สอง เป็น สิบสี่ ลบออกจาก สิบเก้า ก็จะเหลือเศษ ห้า นะคะ นำเศษ ห้า ไปไว้ที่ หก ในหลักหน่วยนะคะ กลายเป็น ห้าสิบหก เสร็จแล้ว ห้าสิบหก หาร เจ็ด นะคะ ก็จะได้ แปด ครั้ง เพราะ แปด คูณ เจ็ด เท่ากับ ห้าสิบหก ค่ะ ดังนั้น สองพันสองร้อยเก้าสิบหก หาร เจ็ด ก็จะเท่ากับ สามร้อยยี่สิบแปด ค่ะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ คำตอบก็คือ เจ็ด เมตริกตัน สามร้อยยี่สิบแปด กิโลกรัมค่ะนักเรียน ต่อไปเราลองมาทำแบบฝึกหัดในหน้า ห้าสิบห้า กันบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่ง การหารนะคะ ห้าสิบห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อยเจ็ด กรัมหารด้วย เก้า นะคะ เราจะเริ่มหารที่หน่วยกิโลกรัมก่อน นั่นก็คือ เก้า หาร ห้าสิบห้า นะคะ เก้า หาร ห้า ไม่ได้ใส่ ศูนย์ นำ ห้า ไปไว้ที่หน้าหลักหน่วยนะคะ กลายเป็น ห้าสิบห้า นะคะ เก้า หาร ห้าสิบห้า ได้ หก ครั้งนะคะ เพราะ เก้า คูณ หก ได้ ห้าสิบสี่ นะคะ เมื่อนำไปลบออกจาก ห้าสิบห้า ก็จะเหลือเศษ หนึ่ง นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำเศษ หนึ่ง กิโลกรัม ไปเปลี่ยนหน่วยให้เป็นกรัมได้เท่ากับ หนึ่งพัน กรัมนะคะ เสร็จแล้วก็นำมารวมกับของเดิมนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ด กรัม ก็จะกลายเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด ค่ะ แล้วนำมาหารด้วย เก้า นะคะ เก้า หาร สิบเอ็ด ได้ หนึ่ง ครั้งนะคะ เก้า คูณ หนึ่ง เป็น เก้า ลบออกจาก สิบเอ็ด ก็จะเหลือเศษ สอง นำเศษ สอง ไปไว้ที่หลัก สิบ นะคะ กลายเป็น ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ หาร เก้า ได้ สอง ครั้ง เพราะ สอง คูณ เก้า ได้เท่ากับ สิบแปด นะคะ ลบกันก็จะเหลือเศษ สอง เสร็จแล้วเอามาไว้ที่หน้า เจ็ด นะคะ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบเจ็ด หาร เก้า ก็จะได้ทั้งหมด สาม ครั้ง เพราะ สาม คูณ เก้า เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ หก กิโลกรัม หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กรัมค่ะนักเรียน ถัดมาข้อที่สองนะคะ หน่วยเป็นกิโลกรัมกับขีดค่ะ นั่นก็คือ เก้าสิบเจ็ด กิโลกรัม ห้า ขีด หารด้วย ห้า นะคะ เราจะเริ่มหารจากหน่วยทางด้านซ้ายมือก่อน นั่นก็คือ เก้าสิบเจ็ด กิโลกรัมนะคะ ห้า หาร เก้า ได้ หนึ่ง ครั้งนะคะ ห้า คูณ หนึ่ง เป็น ห้า นะคะ เก้า ลบ ห้า ก็จะเหลือเศษ สี่ นำเศษ สี่ ไปไว้ที่ตรงหลักหน่วยนะคะ กลายเป็น สี่สิบเจ็ด นะคะ ห้า หาร สี่สิบเจ็ด ได้ เก้า ครั้งนะคะ เพราะ เก้า คูณ ห้า ได้ สี่สิบห้า ลบออกจาก สี่สิบเจ็ด ก็จะเหลือเศษ สอง ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นหน่วยทางด้านขวามือก็คือขีดนะคะ นั่นก็คือนำเศษ สอง กิโลกรัมมาเปลี่ยนหน่วยให้เป็นขีดได้เท่ากับ ยี่สิบ ขีดนะคะ แล้วก็รวมกับของเดิมที่มีอยู่ ห้า ขีดก็จะเป็น ยี่สิบห้า ขีดค่ะ เสร็จแล้วก็หารด้วย ห้า นะคะ ห้า อะไรได้ ยี่สิบห้า นะคะ นั่นก็คือ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ค่ะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ สิบเก้า กิโลกรัม ห้า ขีดค่ะนักเรียน ต่อมามาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่สาม หกสิบห้า เมตริกตัน เจ็ดร้อยหกสิบ กิโลกรัม หารด้วย แปด ค่ะ เราก็จะเริ่มหารจากหน่วยเมตริกตันก่อนนะคะ นั่นก็คือ แปด หาร หก นะคะ ไม่ได้ใส่ ศูนย์ นะคะ นำ หก ไปไว้หน้า ห้า ที่หลักหน่วยนะคะ กลายเป็น หก สิบห้า แปดหารหกสิบห้าได้แปดครั้งนะคะ เพราะว่าแปดคูณแปดได้หกสิบสี่ ลบกันก็จะเหลือเศษหนึ่งนะคะ นำเศษหนึ่งเมตริกตันไปเปลี่ยนให้เป็นหน่วยกิโลกรัม ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัมค่ะ เสร็จแล้วก็นำ หนึ่งพัน กิโลกรัมที่ได้ไปบวกกับของเดิมก็คือ เจ็ดร้อยหกสิบ กิโลกรัม ก็จะกลายเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ กิโลกรัมค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาหารด้วยแปดนะคะ แปดหารสิบเจ็ด ได้สองครั้งนะคะ แปด สอง สิบหก ลบกันแล้วก็เหลือเศษหนึ่ง นำเศษหนึ่งไปไว้หน้าหกค่ะนักเรียน ก็จะกลายเป็น สิบหก นะคะ สิบหก หารแปด ก็ได้สองครั้งนะคะ เพราะสองคูณแปดได้ สิบหก เสร็จแล้วก็เป็น แปด หารศูนย์ ก็จะได้เท่ากับศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ หารด้วยแปด ก็จะเท่ากับ สองร้อยยี่สิบ กิโลกรัมค่ะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ คำตอบก็คือ แปด เมตริกตัน สองร้อยยี่สิบ กิโลกรัมค่ะ เอาละค่ะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับการคูณและการหารน้ำหนักนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียน รักษาสุขภาพด้วยนะคะ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ